สวัสดีครับ วันนี้กับวันตรุษจีนนะครับ วันตรุษจีนเราเนาะอยู่เกาหลีเราก็มีตรุษจีนไหว้อยู่ครับ วันนี้ก็ผมก็จะพามา ไหว้วันตรุษจีนกันเนาะ อยู่เกาหลีนะครับ ก็ จะมีอะไรเซ่นไหว้บ้างเนาะครับเนาะอยู่เกาหลีก็มีวันตรุษจีนเหมือนกันครับตรุษจีนเกาหลี ก็ได้ซองมาแล้วแหละ แต่ก็เลยซื้อ หมูซื้อ ผลไม้มาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับเนาะ ตามธรรมเนียมประเพณีบ้านเรานะครับประเพณี ประเทศไทยบ้านเราเนาะวันนี้ผมก็ เลยไปจัดแจงแต่ตลาดมาครับ แล้วก็ซื้อ พวกผลไม้พวก หัวหมูอะไรมาไหว้ สถานที่นะครับ เจ้าที่เจ้าทางเพื่อให้ดูแลรักษาปกป้องคุ้มครองเราเนาะ ในการทำงานให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เดี๋ยว จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามกันมาเลยครับแล้วว่า ไหว้ เจ้าเกาหลีหรือ ท้องถิ่นเกาหลีจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยครับ
เอาจังเลยอยากเอา
นี่ครับเพื่อนกำลังไหว้เสร็จแล้วกำลังไหว้อยู่ครับจุดธูปจุดเทียนเรียบร้อยแล้วเนาะ
เอาไป แล้วไหวไผไหวถูกไผถูกมันแล้วซื้อมาเหรอ
นี่ครับ
เอาพี่ได้เอาลงมาบ่
เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเนาะก็จะมี น้ำโค้กนะครับ แล้วก็จะมี เหล้าโซจูนะครับ ก็บุหรี่2มวนเนาะครับเนาะ แล้วก็นี่แฟนต้าผลน้ำอารมณ์ครับ แล้วก็ เหล้าสาโทเกาหลีครับ แล้วก็มีพวกส้มเพื่อให้อยู่อุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เซ่นไหว้หัวหมู แล้วก็ไก่นะครับ ก็มี กล้วยด้วยนะครับ ก็ ทำตามประเพณีเกาหลีครับประเพณีเกาหลีเขาพาไหว้เขาไหว้ตามเขาแล้วครับตรุษจีน เป็นเทศกาล ก็เหมือนวันศาสตร์บ้านเราแล้วครับ ถ้าอยู่แถวสุรินทร์แถว บุรีรัมย์เขาจะเรียก แซนโดนตานะครับ ก็หรือไม่ก็เป็นวันศาสตร์นะครับ คล้ายๆเรียก ไหว้บรรพบุรุษของเรานะครับ วันนี้เกาหลีก็หยุดให้ประมาณ4วันนะครับผมนี้ผมก็ได้ถือโอกาสนี้มาไหว้เจ้าที่เจ้าทางเหมือนกันครับ ก็ถ่ายทอดให้ พ่อแม่พี่น้องทางบ้านได้รับชมครับ ก็ เผื่อ อยากดูชมนะครับ นี่ก็ดูนะครับนี่ มีน้ำโค้กครับ อันนี้คนไหว้ครับ อีกคนหนึ่งอยู่ทางนู้น น่าจะขอเลขขอหวยหน่อยเด้อเจ้าที่เจ้าทางเลย ก็เป็น สีสันเล็กๆน้อยๆครับนู่นไหว้เสร็จแต่ละคนก็ไปอยู่นู่นกันหมดแล้วครับนู่น เอาไหว้ไหว้
เอาถ่ายรูปเนี่ย เอาแขก ถ่ายรูป
ตอนนี้อากาศเกาหลีก็อุ่นขึ้นแล้วครับไม่หนาวแล้ว นี่กำลัง ไหว้แล้วก็พากันเซลฟี่ถ่ายรูปกันครับ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์กันว่า ขอหวยตัวไหนดีงวดนี้ <laughs> อยากมักตัวไหนเรียกอ่ะ
โอ้ยไผไปฮู้เนาะเบิ่งพุ่นเห็นบ่
ฮะ หวยตัวไหน ฮะ สองหนุ่มเขากำลัง ขอหวยอยู่ครับพิเคราะห์อยู่ว่าจะออกตัวไหนเนาะ ส่วนผมกำลังจะไหว้อยู่ครับแต่ อันนี้คือโรงงานผมนะครับนี่ ก็หยุดให้ 4 วันก็คือหยุดปิดทั้งโรงงานเลยครับหยุด
ไอ้เขาอีกจะรูปไหม เอาใกล้ๆเลย ซูมเลย
อากาศก็ไม่หนาวแล้วครับ เดินเล่นสบายอากาศเย็นสบายตอนนี้หิมะก็ไม่ตกแล้ว ตกบ้างไม่ตกบ้างครับ เพราะอากาศดีนิดนึงตอนนี้ นี่ครับ เซลฟี่กันใหญ่เลย
ไก่ซ้ำนี่พ่อบ่
ให้เพิ่นกินซะบัด
ไหนซ้ำไหนล่ะฮะ
แล้ว
ฮะสัมภาษณ์เนี่ยมักตัวไหนเนี่ยซื้อไม่เลขเนี่ย
เว้ยมาตัวใดจังได
ฮะ
ไผไปฮู้เนาะ
โอ้ยถ่ายรูปเขียงไหม
เต้
โอ
เบื้องหัวไปทางนี้มันเป็นเปียงไปที่นะ
้ <laughs> เถียงกันครับเรื่องถ่ายรูป
โอ้โห ตรงๆเนี้ยพี่
เข้ามึงได้เลยวะ
เอาตั้งพี่กันเลยตั้งพี่กันเลย
อันนี้กำลังจะถ่ายรูปครับผมบอกว่าถ่ายรูปเอียง บอยถ่ายรูปให้ใหม่หน่อย
มือก็ตรงอยู่ บ่เห็นเบิดได้บัดนี้เห็นละ
ถ่ายรูปให้กันอยู่ครับ ทางโรงงานมีอยู่ 4-5 คนนะครับอีก2 คนก็ไปข้างนอกครับ ก็อยู่ประมาณ 3-4 คนนี้นะครับตอนนี้
เอาเราเบิ่งดูนี่ ไม่ลบมันตรงมาเบิ่ง ไม่ถ่ายรูปแม่จี ตรงมาบัดนี้
จีคอมเข้ามาเมื่อจุดตรงไหนจุดทูบมาเมื่อกี้มาเลยครับก็กลัวไฟไหม้
จุดทูบมาเลย
เฮ้ย โอ้พี่ใส่บ่ลงมาบ่
คนหนึ่งยังไม่ลงมาครับ แล้วก็ วันนี้ก่อนวันว่างครับก็เลยถือโอกาสถ่าย
เดี๋ยวไป
ให้ชมนะครับว่า ก็เกาหลีก็พาไหว้ก็ไหว้ตามเขาครับมันพรุษเนาะเดี๋ยวผมก็ จะได้ไหว้เหมือนกันครับ คือกล่องเขาเนี่ยเขาจะไหว
มันนั่นอยู่ถูกเนี่ย
ดอกเดียวป่ะ
สามบ่ เราเดียวได้เลยว่ามันน่าเราเดียวไหม
นี่ครับมาไหว้กันนะครับเด้อทางบ้านครับวันนี้ก็เป็น วันดีครับของเกาหลีเนาะวันตรุษจีนครับ ไหว้บรรพบุรุษกันนะครับเนาะ ผมก็จะมาไหว้เหมือนกันครับนี่
เอามักอันไหนมาบอกสมมักเหล่าโทก็ใส่เหล่าโทนำมัน ใส่เหล่าโทให้เนี่ยเพราะว่านิ้วผู้ใส่เลยนั่นเนี่ยใส่บางแก้วอันนี้
นี่วะ
เออจุ่มลงเลยเออ
นี่ก็ทำการไหว้แล้วครับเนาะ ก็ อุดมสมบูรณ์ครับขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้ร่ำให้รวยเนาะ วันนี้ก็เป็นวันตรุษจีน ก็ถือเป็นวันดีครับก็เลยได้มาไหว้กันก็ให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขนะครับเนาะ ทุกคนครับ หน่วยงานแห่งนี้ ครับคลิปนี้ก็ผมก็จะมาพามาไหว้อันนี้ ตรุษจีนนะครับไหว้บรรพบุรุษกันเนาะ ผมไม่ให้เชื้อสายจีนหรอกครับแต่ว่า ก็เขาทำเข้าตามเมืองตาหลิวหลิวตาตามครับเกาหลีพาไหว้ก็ไหว้ตามเกาหลีครับ <laughs> ก็เหมือนไหว้บรรพบุรุษบ้านเราแหละครับ ก็ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขนะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับเนาะ ก็ตอนนี้อยู่เกาหลีก็อากาศไม่หนาวแล้วครับอุ่นขึ้น แล้วก็ อากาศเย็นสบายครับไปไหนก็สะดวกแล้วครับโคโรนาก็เริ่มลดลงแล้วครับตอนนี้ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ